วันนี้เพจมังคุด สดจากสวนเมืองตรังก็นำ มาชมสวนมังคุดนะครับ ปีนี้มังคุด เป็นน้อยมากนะครับ จากสภาพที่เป็น ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ก็คือไม่มีลูกเลยนะครับ ปีนี้ ตัวนี้ ก็ไม่มีนะครับ มาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ พอเห็นอยู่บ้างนะครับ มังคุดของสวนเราก็จะเป็นมังคุดที่ ใช้ผลิตภัณฑ์ ที่เป็นอินทรีย์นะครับ แล้วก็จะมีก็บางส่วนก็จะมีปุ๋ยเคมีที่เสริมเข้ามาบ้าง แต่โดยรวมปีนี้ การใส่ปุ๋ยก็ เป็นไปตามปกตินะครับ แต่ว่า จากอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป ก็ทำให้มังคุดออกดอกนี้น้อยมากครับ น้อยน้อยมากครับ ตัวนี้ก็เป็นแต่ว่าน้อยนะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเพราะกล้องไม่ได้ซูมเข้าไป เดี๋ยวเราจะไปตามไปดูการเก็บมังคุดของปีนี้นะครับ อาจเป็นล็อตแรกของปีนี้นะครับ ตามไปดูตามไปดู ต้นนี้ก็ มีเยอะใช้ได้ต้นนี้บางต้น มีคนเก็บมังคุดไว้นะครับ ครับมังคุด เป็นมังคุดล็อตแรกจากสวนนะครับ ทยอยเก็บ เพราะว่า มันเป็นไม่หนาแน่น การเก็บก็จะลำบากนิดนึงนะครับ มันลำบากที่ว่าจะเราหาผลที่มันอยู่ว่าอยู่กิ่งไหนเนี่ย มันก็ต้องเล็งกันหน่อย นะครับมันเบาบางไม่เหมือนกับฤดูกาลที่มันเป็นเยอะๆจากไหนก็จะเห็นลูกว่าตัวที่แยกลูกที่สุกแล้วกับลูกที่ยังไม่สุก ลูกที่เก็บได้แล้วกับลูกที่ยังเก็บไม่ได้ก็แยกออกจากกัน แต่ว่านี้มันเบาบางมาก เจ้าของสวนนะครับ ในตอนนี้เลยปะ ในตอนนี้เลย
ที่ตอนนี้เดี๋ยวอันนี้ ตอนนี้ อันนี้ว่า
เก็บแล้วก็จะใส่สะพายนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเต็มสะพายก็จะแบ่งใส่ถัง
แต่ยังไม่รู้คนก่อนนี้
ดูยากนะครับดูยาก
นักแต่ว่า
กิโลได้แล้วนี่สัก6 โลได้ไหม
ไม่หยอกเลย
<laughs> ยกดูแล้วสักกี่กิโลอันนี้โอ้อันนี้ก็ประมาณ6 กิโล อันนี้ก็ประมาณ น่าจะ4 กิโล ในถังเมื่อกี้ก็น่าจะประมาณสัก4 กิโลถึง5 กิโลได้ครับก็รวมๆก็6 4 10ประมาณ15 กิโลครับ ออกด้วย ครับ ผลผลิตวันนี้นะครับที่เก็บได้ เดี๋ยวเราตามมาดูกันว่าน้ำหนัก ที่เราเก็บได้เนี่ยผลผลิตในสวนเราขนาดเท่าไหร่บ้าง ลูกนี้ ออกม่วงเลยนะครับ124 กรัม ก็ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่นะครับเนี่ย124 กรัม นี่94 กรัม เดี๋ยวเรามาดูว่าเกรด A ที่ว่าของเราแค่ไหน120 กรัมนี้เกิดนะ
ไม่ลงไปข้างในเด็กเลยที่นี่
102 กรัม
ไม่เป็นนะ ไม่เป็น
92 กรัม กระคัดส่วนมากก็มังคุดก็จะจับโดยประมาณแล้วก็มาชั่งแบบนี้ เนี่ยแล้วก็จะรู้มือว่าประมาณนี้ จะรวดเร็ว75 กรัมอันนี้ไม่ติดไซส์ A นะครับคือนี่จะเป็น จิ๋ว จิ๋ว80นี้เป็นไซส์ A แล้ว87 กรัม ครับ130 กรัม
ไม่ไปไหน
ผลผลิตส่วนมากก็ A ถึงจัมโบ้นะครับ A นี้เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้ A ขึ้นก็ประมาณนี้คือนี่ขนาดนี้ก็ A ขึ้นนะครับ85 กรัม เปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบลูกนี่คือ A นะ นี่ก็ผลผลิตโดยรวมของสวนนะครับ ก็จะมีจะเทียบกันตัวนี้ก็จะมีตัวนี้จะเป็นจิ๋วจิ๋วก็จะเห็นชัด จิ๋ว
ไม่เสียนะ
ตรงนั้นก็จะเป็น A ขึ้นนะครับนี่ตรงนี้ก็สูสีครับตรงนี้85 กรัมเท่ากันเลย เท่ากัน จับดูก็ จะประมาณนี้จับดูก็จะรู้สึกว่ามันเท่ากัน นะครับ ครับ